สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลก็สามารถดูประกอบกันได้นะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องของดวงดาวพระราหูที่จะ ย้ายราศียกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกห้า ที่จะถึงนะคะว่ามีผลกระทบ ต่อชาวลัคนาตุลหรือราศีตุลแบบไหนนะคะ ปกติแล้วถ้าเราดูทางโหราศาสตร์เวลาดาวพระราหูเล็งลัคนาเนี่ยเขาจะถือว่าเป็น ดวงร้าวนะคะในความหมายทางโหราศาสตร์มันก็จะมีผลในแง่นี้เหมือนกัน นะคะในแง่ของถ้าเป็น พื้นดวงข้างในท่านมีประเด็นปัญหานี้ก็ต้องระวังได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้ามองในแง่ของการมีปัญหาเพราะฉะนั้น การเช็คดวงก็ต้องเช็คให้ละเอียดในเรื่องของดวงเดิมท่านด้วยก็จะดีมากที่สุดกรณีที่มีพระ ราหูเล็งลัคนานะคะ เล็งกับทับเนี่ยเล็งยังมีผลมากกว่าทับซะอีกนะคะ เพราะฉะนั้นพอพระราหูมาเล็งลัคนาของชาวราศีตุล นะคะก็จะเกิด เรื่องราว ค่อนข้างจะ หลากหลายในแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันละค่ะ เอาประเด็นแรกก่อนนะคะ มองประเด็นดีก็มีนะคะอย่าเพิ่งตกใจไป เราก็ต้องไปดูว่าพระราหูเนี่ยมาจากเรือนอะไร อของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ พระราหูมาจากเรือน บุตตะค่ะ บุตตะแปลว่าหนึ่งความคิดใหม่ๆการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแปลถึงลูกลูกน้องบริวาร เพื่อนรุ่นน้องหรือ น้องจริงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแปลในความหมายแบบนั้นการ คิดการลงทุนอะไรประมาณนี้ในความหมายคำว่าบุตตะมะเร็งลัคนานะคะเพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หนึ่งนะคะอยู่เรือนปัตตนิ อาจจะแปลว่าร่วมกับคนรักคู่ครองของท่านก็ได้ นะคะในการลงทุน ในการลงทุนบุตตะปัตตนินะคะแล้วเจ้าเรือน ปัตตนิเป็น เรือนของพระอังคาร และพระอังคารมาจากเรือน กระดุมพระด้วยเพราะฉะนั้นก็มองถึงคำว่ากระดุมพระมันคือการหารายได้การ เอ่อ ประกอบสัมมาอาชีพนั่นแหละค่ะความหมายกระดุมพระการหารายได้การประกอบสัมมาอาชีพการที่จะทำให้ ตัวเองมีรายรับเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบางท่านอาจจะทำในแง่ของ เป็นนายหน้าเงี้ยเป็นเซลล์นะคะดาวพระอังคารจากเรือนกระดุมพระเนี่ย ก็จะได้รับผลประโยชน์ในสิ่งที่ท่านทำลงไปเหมือนกันนะคะก็ไม่ได้แปลทั้งเสียเสียทั้งหมดนะคะแต่อีกความหมายหนึ่งอาจจะแปลในแง่ของ เอ่อ การขายทรัพย์สินอะไรบางอย่างอะค่ะ พระอังคารนะคะกระดุมพระพันธุอ่ะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ขายบางอย่างออกไปเพื่อจะซื้อใหม่ก็ได้ ขายบ้านหลังเก่าเพื่อซื้อบ้านหลังใหม่ บางท่านก็ขายคอนโดเพื่อมาซื้อบ้านขายบ้านเพื่อไปซื้อขายคอนโดซื้อคอนโด ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าอยู่เรือนพระอังคารอ่า เจ้าเรือนกระดุมพระ ไปอยู่เรือนพันธุนั่นเองแล้วก็ยังกุมอยู่กับ จังหวัดนั้นน่ะพระศุกร์อยู่นะคะอาจารย์ต้องโยงดาวนิดนึงเพราะมันจะต้อง ต่อกันนะคะเพราะว่าพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนราศีเมษที่พระราหูมาอยู่นั่นเองมันก็เลยจะมองว่ามันจะต้องเป็นเรื่องแบบนี้ว่า ชาวราศีตุลลัคนาตุลบางท่านอาจจะเป็นเกณฑ์ขายทรัพย์สินบางอย่างออกไปนะคะกระดุมพระพันธุ บ้านรถที่ดินเพื่ออะไรนะคะ พระราหูมาจากบุตตะ ก็เพื่อที่จะ ลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน นะคะในกรณีเล็งแบบนี้แต่ นะใครก็ตามที่ทำในแง่ของการ ผิดข้อตกลงหรืออะไรนี่ก็จะต้องระวังในแง่แบบพระราหูเล็งแต่ถ้าท่านทำอะไรที่มัน ผิดกฎอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นอันนี้ต้องระวังให้มากๆเหมือนกันนะคะข้อ ข้อเสียก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะมันจะเป็นดาวที่ ที่ทำลายได้ด้วยเหมือนกันแต่ก็ถ้าท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการทำผิดกฎเกณฑ์กติกาอะไรก็แล้วแต่กลับจะมองดีในเรื่องของการลงทุนนะคะการลงทุนอะไรใหม่ๆของท่านบุตตะนะคะเจ้าเรือนบุตตะ มาอยู่ปัตตนิและเล็งลัคนาท่านจะได้ผลประโยชน์จาก การลงทุนอาจจะเป็นหุ้นก็ได้บุตตะปัตตนิหุ้นต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านอาจจะช้อนซื้อช่วงที่มันถูกแล้วเอาไปขายเก็งกำไรอะไรก็ว่าไปอาจารย์เล่นไม่เป็นนะแต่อาจารย์เห็นคนเขาพูดก็พูดตามแหละประมาณนี้ นะคะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของบุตตะคือธุรกิจ พวกสีเทาอ่ะแบบปล่อยกู้หุ้นหวยอะไรก็ว่าไปเนี่ย ถ้าท่านทำธุรกิจนี้ท่านก็จะได้ เงิน ค่อนข้างเยอะเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินนั่นเองนะคะ ก็จะพูดในแง่แบบนี้ได้นะคะ มันก็มีหลายประเด็นก็ ท่านลองเอาไปวิเคราะห์กับดวงท่านกันแล้วกันว่ามันจะออกในประมาณไหนมากที่สุดนะคะ ก็เอาไปเป็นไกด์ไลน์ถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ อาจารย์มองประมาณนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยจะต้องเป็นไกด์ไลน์ได้แหละ อาจารย์คิดว่า ชาวราศีตุลต้องรู้ลึกๆว่าตัวเองเป็นยังไงอยู่ พอมาฟังคำพยากรณ์มันก็จะเป็นเหมือนกับไปกระตุ้นให้เราได้ตัดสินใจ เร็วขึ้น ในในมุมที่อยากจะทำอาจารย์มองประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ